เออ กูทำไปเพื่ออะไร กูทำไปทำไม กูทำแล้วกูได้อะไร โอ้ เจ้าคงจะรู้จักเรื่องราวเรื่องนี้เป็นอย่างดี แต่ในครั้งนี้เรื่องราวกลับตาลปัตรผิดแปลกไปจากเดิม เหตุการณ์เลวร้ายได้บังเกิดขึ้นนำพาโลกของเราเข้าสู่หายนะ Undertale Final Showdown ภูมิใจนำเสนอ งา เอาเป็นไงอ่ะเก่งไหมอ่ะ โอ้โห เล่นเองพากเอง อ่า อ่า ตอนนี้เราสามารถเลือกวิญญาณ อ่า เริ่มต้นเราได้ แต่ก่อน ไอ้ปณิธานก่อนหน้านี้มันก็แตกไปแล้วนะนะ แล้วไอ้เราดันเป็นพวกชอบสีแดงมันก็สีม่วงซะด้วยดิ ถ้าชอบสีแดงมันก็สีม่วงก็จัดไปดิอ่ะกูไม่ได้เลือกตามความสามารถกูเลือกตามสี <laughs> อ่าโอเค โอ้ โอ้
It is I, Racist Dust Dust.
อ่าเก็บอาการนะครับเก็บอาการนะครับ
อ๋อเออเออโทษ
ตอนตอนนี้อัดอยู่นะครับ
โทษ โทษที โทษที โอ้ย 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 ข้าตกลงมาจากที่สูงขนาดนี้เหรอเนี่ย โอเค โอเค เอ้ย คือจังหวะนี้ตัวข้า
It is I, Racist Dust Dust.
กูคิดยังไงกูต้องแต่งมาเป็นตัว Racist Dust Dust กูด้วยวะเนี่ย โอ้จริงๆแม่งแม่งก็หลุด character มาตั้งแต่ตอนที่ตกลงมาแล้วกูมาขำกับอวตารตัวเองแล้วเนี่ยกู โอ้ใจนี่อะไรมากไหมเนี่ย เฮ้ยโอเค มาดูอย่างสภาพมันก็ Undertale แต่แม่งเป็น สาม ดี อะ เนาะอืม จะว่าแบบและฉากทำของออกมาได้ กูไม่เห็นจริงๆแหละเนาะกูไม่เห็นจริงๆแหละ โอ้ อ่าอ่ากูรู้มึงมึงเป็นไอ้ดอกทองที่มึงชอบมาตุยหลังกูตอนอยู่ในเกมหลักอะ เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงมึงมึงอย่างนี้นี่คือมึงไม่มีมาม่ากู กูพูดเมื่อกี้ไปนี่แม่งจะมีคนหาว่ากูเป็น furry ไหมเนี่ย
Would this make me a furry if I said smash?
แต่ตามจริงคือมันต้องมีไอ้คุณแพะ คุณแพะ แพะแพะ เอ๊ะทำทำไมมันทำไมเราแตะมันไม่ ไอ้เหี้ยเปิดเกมมามึงก็บั๊กแดกงี้เร็วเนี่ยเหรอเกมที่พวกมึง hype กันนักกันหนาแล้วก็อยากให้กูอัดกันชิบหาย สภาพกูนี่ <laughs> อ่าฮะ เอา เหรอ เอ่อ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  left left control left control อ๋อไปดิเอาไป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  ไปไปไป กูจะไปนู่น โอ้ นี่อะไรเนี่ยเอารถศัตรูกู
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ หมาเออ เออต่อยเออ เออ เออเอา F to use special attack เออ เอาเป็นว่าถ้าเมื่อกี้กูเรียนไม่อะไรไม่รู้เรื่องก็ ถือว่าเป็นปัญหาให้กับตัวกูในอนาคตเอาละกันเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ โอเค เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันหมัวฮ่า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 เชลเชล bro เชลเชล ฮึบ เอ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 เลือดกูเหลือสองแล้วกูเหลือกูเหลือสองแล้ว bro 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 เชลเชลเชล
โอ้ฮ่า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 
สู้กับกบยังยากขนาดนี้ถ้าเกิดกูไปสู้กับโครงกระดูกคุณอ่าคุณทรายเขาเลยนี่ ขนาดไหนกันเชียววะเนี่ย ตัวว่าเป็นปัญหาให้กับตัวกูในอนาคตเอาละกันเนาะว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นต่อ เอาโอเคทีนี้ก็ได้เวลาผจญภัยในโลกแห่ง Underground What the f ดูจากสภาพก็
Nope.
เอาออกไป เอากู เอ้ย เออ กูออกไม่ได้ เออ โอเคดูจากสภาพแล้วกูก็ โจราดิโบ
เจ้าภาชนะ จงลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าเคยรู้ซะ ความแปรปรวนประหลาดได้บิดเบี้ยวเส้นเวลานี้ทำให้มันไม่มั่นคง พวกเราไม่มีเวลามากแล้ว
It is I after all.
I after all.
กูเชื่อว่ากูต้องเปลี่ยนเป็น after all บ้างนะถ้าเกิดกูเล่นมุก racist บ่อยไปนี่กูน่าจะโดน cancel แล้วล่ะป่านเนี้ยคอนคอนเทนต์หลักเราก็น่าจะอยู่นี่แหละนะ เรามีอ่าคุณทรายแบบแปซิฟิกแล้วก็เราก็มีคุณทรายแบบคุณอ่าคานอนนะนะ ไม่นั่นแหละ แล้วก็มีคุณทรายที่เป็นอ่า นั่นแหละป๊อป <coughs> อ่า all people favorite subject bad time ทราย แล้วเราก็มี skin ของเขาด้วยนะกับ แน่นอน ถ้าใช้ได้กูใช้ดิเออเราก็มีอ่าคุณ คุณคนนั้นมีนี่นะ What the
What crap you need to do a quest now. The one crap magic you need to do so.
<laughs> กูใช้ได้แล้วด้วยดีจะใจ
The game has been spotted in Undertale Judgment Day.
เฮ้ย แม่ง แล้วเราก็มีคุณทรายที่อ่า edgy ขึ้นมานิดนึงนะกับ อ่า คุณทรายที่โคตรจะ edgy เลย จริงๆ กูบอกเขาว่า edgy แต่กูก็ดูการแต่งตัวแต่ละชุดกูแม่งโอ้โห กับ แล้วเราก็มีอ่าคุณ แล้วถ้าเกมมันปล่อยทั้งทีเราจะมาสำรวจอีกกับอีกแค่นี้มันก็นั่นแหละ แปลกอะเรามาสำรวจอะไรกับอีกแค่นี้นะ ยังไงซะเป้าหมายแรกของเราก็คือการที่ได้พบเจอกับอ่า เอโยสแนทฟอร์มเดลต้าเอาละเอโย is that snap from Delta เอ้ยเฮ้ยเอ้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  yo yo chill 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 bro chill เฮ้ยเอ้เอ้ yo chill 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 สแนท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 กูเหลือศูนย์จุดเก้าเก้า ไม่ใกล้เคียงกับคำว่าใกล้ชนะเลยกูโอ้ เราจะไม่เล่นงูๆแบบเมื่อกี้นี้แล้วนะนะ แม่งกูจะบ้าตายเถอะ โอ้ อะไร เอโย that's the nest from under the web not fan of what is can โอ้ยกูกูต้องเลิกเล่นมุกนี้ได้ เอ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  แม่งเป็นการเล่นอะไรที่แบบวุ่นวายชิบหายกูบอกตรงอะทำอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่ง โอเค โอเคโอเคโอเคเฮ้ยกูบอกอย่าวิ่งเฮ้ย ไอ้โอ้โห เปลืองฟรีอีก เอ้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  chill bro chill เอ้า เปิดมากูแพ้สองรอบแล้วเออดีจริงๆกูเนี่ย เอาล่ะเชื่อว่าถ้าเกิดรอบนี้กูเล่นเป็นคุณสแนทบ้างก็อาจจะมีอะไรดีนะ เออโอ้โหโดนให้กูหน่อยเถอะ กูจะบ้าตาย ไม่โดนใครเลย เออโอ้โหมันไม่โดนใครเลยมัน กูกูจะร้องแล้วกูจะร้องแล้วโอเคมันจะโดนใครให้กูก็โดนให้กูหน่อยเถอะ เออโอ้โห แม่งกูจะโดน กูกูกูกับกูว่ากูยังไงก็ไม่รอดยังไงกูก็ไม่รอดแล้วแหละขนาดเนี้ยยังไงกูก็ไม่รอดแล้วแหละกูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้ว อือ กูจะบ้าตายแหละ กูไม่ไหวละ กูกูไม่ไหวละ กูไม่ไหวละไอ้ แม่ง พวกมึงที่แสบกันนักแสบกันนักหนาโอ้โห มากูจัดเลยโอ้โห มาไอ้สัสกูกูกูทนไม่ไหวแบบของจริงละกูทนไม่ไหวแบบของจริงละ เออ convert ไม่หมดเลยเอาโอเคโอเคกูเอาแค่ไอ้เหี้ยก็พอนะ เออ มึงมึงเอามาให้กูมึงเอามาให้กูแล้ว เอ่อไอ หืม วะ หกเก้าอยู่เหรอ อืมเอาชิปหายแล้วไม่ได้ไม่ได้นี่พลิกมาอ๋อ กูไม่ได้ลงไปกับพรีเมียมเมื่อกี้อ๋อ เอ่อ
ซื้อเล
ไหนๆก็ไหนๆอ๋อโอเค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 
ยซื้อเลยเพิ่งเติมตังค์ไปเมื่อกี้
อยู่อยู่ไหน อยู่ไหน เอาเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอะ ฮะเฮ้ย skin เหรอ อย่า เอา เอา เอาเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไหน โอ้ยดักเอ้ยถ้านั่นเป็นงูนี่ป่านนี้มึงโดนฉกตาตายหาเป็นอะไรนั่นน่ะโธมาก็ ก็ กูเปลืองสี่สิบห้า Robux กูไปทำไม สี่สิบห้าเหรอ เปลืองสี่ร้อย Robux กูไปทำไม กูกูทำแล้วกูได้อะไร กูได้อะไร กูได้อะไรจากการกระทำในครั้งนี้ของกู กูกดอีควิปมันยังไม่ได้เร็ว อะไรอะ มึงมึงคาดหวังให้กูเต้นท่ามีมแล้วเปิดเพลงไปด้วยเหรอ มึงบ้าป่ะโอ้โหกูใครจะยอมโดน copy copyright strike โอ้โห มึงบ้าไปชายมึงมึงมึงอย่าหวังสูงอย่าหวังสูงโอ้โห มา รอบนี้แหละเราจะมาแก้ตัวบ้างนะ กูหวังว่าเราก็จะชนะนะมึงดูสิตอนนี้ถึงคิวกูแล้วเนี่ย เออถ้าเกิดถ้าเกิดกูไม่ชนะนี่สี่ร้อยนี่เปลืองเลยนะ เออเรามีโบนโทร โอ้เชอะเชอะเชอะ
Surprise, motherfucker.
โอ้โอ้โอเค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 ว้าว้าว้า เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเฮ้ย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 โยเชลเชล เออ อะไรนะ โอ้โอ้เอ่อท่าใหม่
Help me!
โอ้โอ้โอ้
Me!
โอ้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 
Get out here!
โอ้โห เออ กูทำไปเพื่ออะไรกูทำไปทำไมกูทำแล้วกูได้อะไร โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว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 กูกูกูแค่ล้อเล่นกูแค่ล้อเล่นมึงมึงอย่าเพิ่งปิดคลิปกันดีนะเฮ้ยโอ้โหสงสารหน่อย กูหยอกเล่นกูหยอกเล่นโอ้ ถ้ารอบนี้กูไม่ชนะอีกนี่กูคงแบบ โอ้กูคงไม่มีปัญญาไปทำอะไรแล้วอะจังหวะเนี้ย เอเอเอเชียวเชียว รอบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยสวยนั่นนะ <laughs> อีนี้มันอีนี้มันเหลี่ยมอีนี้มันเหลี่ยม แต่ก็ไม่เหลี่ยมขนาดนั้น โบลไปนู่นละ โบลไม่เคยโดน เอ๊ ตัดตัดสินใจมาหารพลาดมาหันเลยโบล ทำไมมันไม่ตายสักทีวะ ทำไมมันไม่ตาย เอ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  กูชนะแล้วกูชนะแล้ว โอ้ กูขอโทษแต่กูต้องทำกูไม่ชนะสักทีโอ้ยแม่ง โอ้ย โอเคเราคนอย่างเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์หรืออะไรหรอกเนาะ งั้นก็ เพราะงั้นก็เราจะทำการเอ่อบุกเดี่ยวไปเลยเนาะอืมบุกเดี่ยวไปเลย เอ้ยแม่งให้มันได้งี้ดิโอ้ย มาโอเคก็มาดูกันนะว่า